โอเค <coughs> สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะ อยู่ในช่องที่มีชื่อว่าอะไรนะแป๊บนึงจำ <laughs> จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้เฉยเลยแป๊บนึง เอ่อชื่อช่องตัวเองแป๊บนึงนะ เอ่อจำไม่ได้จริง เอ่อ หยอกหยอกจำได้จำได้ ชื่อช่องเอ่อแมวขี้เซามุมุนะ อืม วันนี้ก็จะมาเอ่อพาไป พาไป โอเคโอเคเดี๋ยว อ่าผมจะเป็นผู้ใจบุญนิดนึงนะโอเคผมจะเป็นผู้ใจบุญ มาดูกันดีกว่าว่าจะได้ผลอะไร ไปก่อนเลย ยาฮูแสนหนึ่งอ่ะฮะ ผลทรายมาเพื่อน เอาไปเลย อ่าเอาไปแล้ว กินสิกิน โอเคซึ่งวันนี้ผมก็จะมา พาไปโลกโลกสองนะอืม ซึ่งผมรู้มานิดนึงแล้วล่ะ โอเค ซึ่งก่อนอื่นให้ทุกคน ให้ทุกคนซื้อเรือเดี๋ยวนะตรงนี้ถ้าจำแป๊บนึงขอเช็คก่อน ตรงนี้อ่าตรงนี้ไม่มีให้ซื้อเรือ ก็ต้องไปซื้อตรงหน้าเกาะนู่นนะ บอสลิงหายไปไหนก็ไม่รู้ โอเค ซึ่งสแต็กผมก็อาประมาณนี้นะอืม อ๋อแล้วเดี๋ยว อี พี นะอุ้ย อี พี หน้าบ้าเลย ตอนตอนหน้าตอนหน้าแบบจะต้องทำอะไรนะลืม ถ้าจำไม่ผิดตอนหน้าผมจะ แป๊บนึงนะ กำลังนึกอยู่อ๋อตอนหน้าเดี๋ยวจะพาไปซื้อแบบนี้นะ ฮาคิสังเกตเออ ต้องต้องทำที่ผมบอกนะ มันคือตีบอสแชงอะ ตีบอสแชงเสร็จปุ๊บเวลต้องเจ็ดร้อยแล้วก็ต้องตีบอส เอ่อต้องตีบอสอะไรนะ ก็อดเอเนลเออซึ่งเดี๋ยวผมพาไปตีนะแต่ ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ อืมเดี๋ยวผมพาไปตี แต่ก่อนอื่นเราไปโลก <coughs> โอ้ยแสบคอ เราไปโลกสองกันก่อน พิษฟูดอีกแล้ว <laughs> เจโลกขอบผล โลกขอบผลกันรัวๆเลย ให้ให้ตรงมานะให้ตรงออกมาจากเกาะแบบ มันจะมีทางอยู่อะเฉียงเฉียงไปนิดนึงนะ เฉียงออกมาจากเออถ้าเป็นเกาะโจรสลัดก็นั่นแหละเฉียงออกมาทางเกาะโจรสลัดอะนิดนึง อืม แล้วเราจะเจอแบบเออเอาง่ายๆคือไปที่คุกอะ ไปที่คุกอะไรอินเทดาวช่วยอินอินเทลดาวเออ ไป ก็จะช้าๆนิดนึงแป๊บนึงแป๊บนึง คือไอ้ปุ่มอัดอะปุ่มอัดแป๊บนึงปุ่มอัดมันอยู่ตรงไอ้นี่นะ เออผมขอเลยโอเคเลื่อนปุ่มอัดเสร็จละ คือคือในคลิปอะ <coughs> คือในคลิปมันไม่เห็นหรอกนะโอเค ตรงไหน อ่าถูกใช่ป่ะโอเคมาถูกมาถูก นี่นะ ก็อย่าแบบ เออแนะนำนะถ้าใครหาเกาะไม่เจอ แนะนำให้เปิดเออแป๊บนึงนะตั้งค่าตั้งค่าดิ โอ้ยกดไม่ติดแป๊บนึง เออนี่ โอ้ยลืมลืมปิดเสียง โอ้ยแล้วมือเนาะ แป๊บนึงนะ โอเคนะ ให้ให้ทุกคนแบบมาเปิดตรงนี้นะเนี่ยเนี่ย เห็นเห็นอันนี้ป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย อ่าเออนี่นะคือมันจะอยู่อันนี้แถวที่ เออแป๊บนึงนะเอออันอันแถวสองอ่ะมันจะมีสองอันใช่ป่ะเนี่ยอันอันนี้เป็นเสียงแล้วมันจะมีอีกอันนึงอ่ะ ขอปิดเสียงก่อนโอเค มันมันจะมีอีกอันหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็ให้ให้ทุกคนอ่ะ มาเปิดตรงนี้ มาเปิดตรงนี้นะให้ให้กดแม็กเลย แล้วก็นั่นแหละมันจะเจอไอ้นี่นะ อืมมันมันเป็นการเพิ่มระยะ เพิ่มระยะการมองเห็น ใครจะปรับต่ำๆก็ได้เพื่อการไม่แหลก โอเค มาถึงคุกแล้ว อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง เดี๋ยวขอไปตีไอ้นี่ก่อน ไม่รู้ว่ามีเปล่า โอเคผมก็ได้ตีเสร็จแล้วนะ คือข้างในอ่ะข้างในข้างในมันจะมีบอสอยู่สามตัวนะเออถ้าใครมาทันบอสสามตัวก็โชคดีไป โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงขอปิดสีอันนี้ก่อน ขอปิดฮาคิเกาะก่อนโอเคแล้วก็ให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี ทหารโง่ๆตัวนี้นะนี่ อ่าคุยไป เราก็จะได้ key มา key หนึ่ง เป็น key เอาไว้เปิดเกาะนะ ก็แน่นอน แน่นอนว่าเกาะนั้นก็คือ เกาะน้ำแข็งนะครับโอเค ให้ให้เราวกกลับไปเออแล้วไปเกาะน้ำแข็งซะ แค่นั้นเลยนะ แนะแนะนำว่าอย่า save ไว้นะเออเดี๋ยวเราต้องกลับมาคุยนะแต่ห้าม save ไว้นะ ถ้าใครเผลอ save ไว้ที่เกาะนี้ก็ นั่นแหละ เฮนะเฮเลย เลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เลเวลสิบสาม เอออะไรวะเนี่ย คือจะบอกให้ช่วยกันฟาร์มใช่ไหมอ่ะอันนี้คือบอกให้ช่วยกันฟาร์มใช่ป่ะโอเคช่าง ช่างพวกนั้นมาก่อนโอเคเรามา แบบไง นั่นแหละนะ เดี๋ยวเอ่อทำคลิปซื้อของด้วย ซื้อแบบไง เรียกว่าอะไรนะ มันเรียกว่าอะไรนะโอเค มาถึงละ เดี๋ยวค่อยพูดนะแป๊บนึง ให้ทุกคนเข้าไปในถ้ำเหมือนเดิมเออ ให้ทุกคนเข้าไปในถ้ำเหมือนเดิมนะ นี่มันจะมีไอประตูบานนี้อยู่ประตูโง่ๆอ่าเปิดไปปุ๊บ อ่าเราก็จะเจอบอสตัวหนึ่งที่เวลเท่าไหร่นะ เจ็ดร้อยอ่าให้สู้เลยครับ ให้สู้เลยแล้วก็ให้เอาชนะมัน มันจะใช้ผลอะไรแป๊บนึงนะถ้าจำไม่ผิดมัน จากที่ดูคลิปคนอื่นมามันน่าจะเป็นผลน้ำแข็งหรือเปล่า เออใช่ใช่ใช่ โอเค ชึบชึบชึบ ก็แนะนำให้ใช้ผลพานะ แล้วก็อัพโอ้ย แล้วก็อัพ stack ดาบเออ นี่นะครับ ฉันแพ้อะไรแล้ว คือเวลามาที่นี่เพราะเผชิญหน้าเล็กน้อยเชิญกลับใช่ไหม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะว่าคืออะไร แต่ว่าเอออ่ามันขึ้นชื่อ มันขึ้นชื่อไอ้นั่นน่ะบอสของไอ้นั่นน่ะ น่าจะต้องไปตีไอ้นั่นก่อนนะหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ โอเคไม่ต้องอะไรหรอกนะ ให้ทุกคนไปแบบ ไปต่อได้เลยนะโอเค ให้ทุกคนไปต่อที่ เอ่อแป๊บนึง ขอเลี้ยวเรือก่อนเออกลับไปที่โอ๊ย บัก กลับไปที่คุกนะเออ ซึ่งไม่รู้ว่าทำไม ไอ ดี ผมเป็น ไอ ดี เดียวหรือเปล่ามัน นะ ได้ผลเกลือๆเออ แล้วก็ผมเออเคยได้ผลแมกมามาอยู่นะ <laughs> เคยได้ผลแมกมามาอยู่อ่าผลนี้ ซึ่ง อ่ามันมีคน drop ทิ้งไว้นะ มันมีคน drop ทิ้งไว้แล้วแบบ เขาเหมือนจะเอาให้เพื่อนเขามั้งแต่ผมแบบว่าไงเห็นก็เลย หยิบแล้วก็ใส่ในกระเป๋าไว้ก่อนแล้วก็เขาก็มาเอ้ยเดี๋ยวนะ ให้ผิดทาง เดี๋ยวนะทางไหนวะทางนี้ทางนี้ กลับไปที่คุกนะเออกลับไปที่คุกอินเทดาว แหม่ขับเรือเพลิน เรือพาเพลินกันเลยทีเดียว ไปไปไป ก็โอ้ย เรือหยุด ไม่ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะ <coughs> ไม่ไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะที่เกมเขาจะอัปเดต เกมเขาจะแบบว่าอัปเดตให้ภาพมันดีขึ้นอ่ะ ถ้าเป็นงั้นจริงผมก็คงต้องเลิกเล่นนะจริง เพราะว่าเกมมันแบบนะ เออซึ่งเดี๋ยวผมก่อนผมจะไปโลกสอง เอ่อคุยกันก่อนก่อนผมจะไปโลกสอง คือเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อเออ มาสายฟ้าเออ มาสายฟ้ากับ เอ่ออะไรนะ ฮาคิสังเกตในตอนหน้านะในตอนหน้าเดี๋ยวตอนนี้ก็ นั่นแหละมา อันนี้ก่อน นะ โอเคให้กลับมา ที่เกาะแล้วก็ คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิม กดไป เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงถูกป่ะ โอ้น่าสนใจเขาคิดว่าจะอยู่ไอ ฉันมีกัปตันที่สามารถพาคุณไปอ๋อโอเคเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วก็ให้ไปตรงกลางเลย ก็ผมจะดูรีบๆนิดนึงเพราะว่าอยากเล่น อาร์ วี นะ ที่ลงคลิปช้าๆแบบว่า สี่ห้า วันลงทีนี่ก็นั่นแหละเนี่ย ติด อาร์ วี งอมแงม คือมีสอง ไอ ดี นะ มีสอง ไอ ดี ก็นั่นแหละ สอง ไอ ดี ก็ อืม ไอ ดี ละสิบดาว ไอ ดี ละสิบดาวอ่ะ คิดดู นั่งเล่นสอง ไอ ดี อ่ะ ไอ ดี ละสิบดาว โคตร โคตรจี้อ่ะแบบ แทนที่จะไปเล่น ไอ ดี เดียว แล้วก็แป๊บนึง คุยปฏิปต่อไม่ได้เลย นอกเรื่องนอกราวนะ เออ แล้วก็ให้ไปเกาะกลางนะ เกาะกลางแบบมันจะอยู่ใกล้ๆกับเกาะ เอ่อ ป่า เกาะอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมลืมบอกที่จริงมันควรบอกเร็วกว่านี้นะ บอกตอนออกมา ว่าให้ไปเกาะกลางนะ ก็ให้ทุกคนไปเกาะกลางนะ โอเค อืม ติดคำว่าโอเคโอเคเนี่ยติดทุกทุกประโยคเลยนะจริง เออเซ็งชิบหายเลย ลงมา อย่างนี้ แล้วก็ให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้นะ ตรงบ่อน้ำพุนะ โอเค ให้ให้ทุกคนมาร์คบ่อน้ำพุไว้นะ แล้วเอาให้อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึง มาม่าติดฟันนะเออคือเพิ่งกินมาม่าไป นี่นะ บ่อน้ำพุเสร็จปุ๊บ ส่วน เอ็ม วี ซี ตัวนี้ผม เออรู้แล้วนะว่าคืออะไร คือปืนนะ นี่คุณอยากซื้อปืนอันไหน ซึ่งผมจะไม่ซื้อนะ เพราะว่า อ่าแป๊บหนึ่งนี่ไปตีบอสแล้วได้มานะ ปืนใหญ่ เออ ก็ ก็ให้ทุกคนนะ ให้ทุกคนมาตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ้านเหลืองๆนะ มันจะอยู่ตรงข้างหลังเลยนะ ข้างหลังตรงบ่อน้ำพุอะหลังบ่อน้ำพุมันจะมีบ้านเหลืองอยู่หลังหนึ่งอ่า ทุกคนมาตรงนี้ ให้ทุกคนมาตรงบ้านเหลือง อ่า จะเจอไอ้นี่อยู่ นี่โจรสลัดนั่งโง่ๆเอออยู่ตรงเนี้ย นี่เนี่ย ให้ทุกคนไปเลย ก็กดไป แล้วเราก็จะไปโลกสองงาน เย้ ในที่สุดก็ได้ไปโลกสอง ที่จริงมันจะไปไวกว่านี้นะ ถ้าไม่ติด อาร์ วี งอมแงมเกินไป แล้วก็ Pet Simulator นะ อืม ซึ่งก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ คือผมเล่น Pet Simulator ด้วยนะ แค่ไม่ได้ลงคลิปเฉยๆ เออ เออ ก็เล่นแหละ แต่แค่ไม่ได้ลงคลิปนะ คือใครจะอยู่โลกหนึ่งก่อนก็ได้นะ มีคนทายไหม โอเค ไม่มีเหมือนเดิม ก็นั่นแหละครับ ก็มาโลก โลกอันนี้ละ ขอ spawn point ไว้หน่อย ชึบ อ่า spawn point แล้วก็มีอะไรบ้าง ขน โสกัง ผลโสกังจัดเลย โอเคก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะกลับไป เอ่อ กลับไปแล้วก็ไปทำคลิปอีกหน่อยหนึ่งนะ ซึ่งคลิปมันก็จะไม่ลงทีกันขนาดนั้นนะ เอาสามวันลงทีแล้วกัน สามวันลงทีเออ ไว้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามานะ เข้ามาดูคลิปนี้กัน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ไลค์ให้ด้วยนะ โอเค ไว้บ๊ายบาย ไว้เดี๋ยวผมมาทำคลิปนะ เอาจริงที่จริงก็ไม่ค่อยอยากทำคลิป Blox Fruits หรอกนะ อยากไปทำ Pet Simulator แต่แบบ อุ้ยเจ้าเกิดเหรอ มามาดูคนสู้กับเจ้าไหม อยากอยากดูอ่ะอยากดูอ่ะ ดูคนสู้เจ้าไม่ไม่ไม่เดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวคลิปยาวโอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พร้อมกับ อ่าเจ้าเลยละกัน อ่าจบคลิป <laughs> พบกับคนที่ล่าเจ้าโอเคครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย